กราบสวัสดีคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมเล่นซ่อนผีนะฮะ ซึ่งเกมนี้ก็คือเริ่มเกมมานะฮะผีจะมาหาเราเนาะ เราจะมีเวลา 30 วินาทีไปซ่อนนะครับทุกคน ซึ่งเกมนี้น่าสนใจแค่ไหน เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ โอเคนะครับทุกคนเราก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเราก็จะมีเวลา 30 นาทีนะฮะเพื่อที่จะไปซ่อนนะที่เตียงตรงนี้ก็ขึ้นว่าสีแดงนะฮะก็คือมีคนอยู่เนอะทุกคน ถ้ามันขึ้นว่าสีเขียวนะฮะก็คือว่าเราสามารถเข้าไปหลบได้นะฮะไม่มีคนนะฮะ ส่วนใหญ่ก็มีคนนะทุกคนเราก็สามารถเตะคนออกได้นะ <laughs> แล้วคนนั้นก็จะไม่มีที่แอบนะทุกคน ถึงเวลาที่ผีมาไล่ฆ่าแล้วนะครับทุกคน ผ่านเรา
君の虜になってしまえばきっとこの夏。
โอเคเรียบร้อยฮะทุกคนมีคนโดนจับไปนะฮะซึ่งก็เป็นคนที่พี่เตะออกไปนะฮะ <laughs> ขอโทษนะน้องชาย <laughs> ผมซ่อนหลังเครื่องซักผ้าแล้วกันนะทุกคน โอเค ป้าคนนี้ก็โดนจับไปแล้วนะทุกคนเดี๋ยวผมซ่อนไว้ข้างหลังนี้แล้วกัน เฮ้ยพี่โดนจับทุกคน <laughs> โอ้โหมันรู้ได้ไงครับเนี่ย <laughs> ฟังเสียงทุกคน <laughs> เสียงแห่งความสิ้นหวังนะฮะโอเคเดี๋ยวเราก็มาเล่นด่านไฮไลท์แล้วกันนะทุกคนซึ่งด่านนี้เนี่ยเราสามารถจะปลอมเป็นสิ่งของได้นะฮะโอเคครั้งนี้ผมจะแปลงร่างเป็นตัวนี้แล้วกันนะทุกคน เรามาอยู่ข้างๆนี้นะน่าจะเนียนอยู่เนาะ <laughs> เฮ้ยทุกคนมีเสาไฟขยับได้ด้วย <laughs> โอเคนะทุกคนตอนนี้ผีก็ออกมาแล้ว <laughs> มีคนปลอมตัวเป็นยมทูตด้วยนะทุกคน <laughs> คนที่ปลอมตัวเหมือนยมทูตนะฮะเรียบร้อยทุกคน เป็นไงปลอมตัวเป็นผีก็ไม่เนียนนะทุกคนไปปลอมเหมือนเขาซะอีกนะฮะ <laughs> โอเคตอนนี้เราก็ปลอมเป็นต้นไม้แล้วกันนะทุกคน ต้นไม้อยู่ตรงนี้ น่าจะเนียนอยู่นะทุกคนโอเคผีมาแล้วทุกคนเอ้าคนนี้ปลอมตัวเป็นผีพยาบาลนะทุกคน <laughs> เอ้าเขาก็ไม่รู้อีกนะทุกคนได้ผลเฉยเลยทุกคน <laughs> เฮ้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  เอ้านึกว่าจะรู้ฮะ เรียบร้อยฮะทุกคนป้าคนนี้โดนดึงไปเอ้ยไม่ใช่ป้านี่ <laughs> ดูผิดนะทุกคน โย <laughs> เสียงแห่งความสิ้นหวังนะทุกคน เฮ้ยอย่ามาทูดมาเข้าห้องน้ำนะทุกคน โอเค น่าจะเนียนอยู่นะทุกคนหวังว่าจะได้ผลนะครับ <laughs> เฮ้ๆตรงนั้นไม่มีคนไม่ต้องหัวเราะ เฮ้ๆคนนี้แน่เรียบร้อยนะทุกคน <laughs> โอ้โหไม่เนียนเลยอ่ะ <laughs> ถ้าถึงเวลาเราไม่แปลงร่างมันจะแปลงร่างเองให้เราหรือเปล่าทุกคนเดี๋ยวผมลองดูนะ เฮ้ยมันไม่แปลงว่ะทุกคน เฮ้ย ไม่แปลง อะไรเนี่ยที่กดเป็ดแล้วก็เอาเป็ดไว้ข้างบนเหรอ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าไม่ เรียบร้อยฮะทุกคน <laughs> เฮ้ยตรงนี้มีขวดน้ำให้เรากดนะทุกคนผมไม่แน่ใจว่ากดแล้วจะฟื้นหรือเปล่านะ เอ้ามีวิญญาณของเราฮะ <laughs> อะไรครับเนี่ย ไม่ได้ผลนะทุกคน เอ้า เฮ้ยวิญญาณของเราก็เกิดใหม่ได้นะทุกคนเฮ้ย ก็นึกว่าไม่ได้ผลนะฮะโอเคเรายังมีโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะฮะทุกคนแล้วก็ใส่เป็ดใช่ไหมสามารถใส่ให้เพื่อนใช่ไหม อ๋อใช่ด้วยคุณผู้ชมอันนี้ก็แกล้งเพื่อนได้แล้วดิ <laughs> เดี๋ยวเราไปแกล้งเพื่อนนะฮะทุกคน อ้าว อ้าวมีคนโดนจับเอ้าเอ้าเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มันจับสองคนเหรอ ใช่ไหมทุกคน เฮ้ยมันจับสองคนได้ <laughs> โคตรเจ๋งฮะ อ่ะตอนนี้เราปลอมเป็นถังขยะนะทุกคนเดี๋ยวผมจะซื้อเป็ดมาทุกคนจะแกล้งคนแล้วกัน เอาไว้ให้คนนั้นนะฮะทุกคน <laughs> แกล้งเพื่อนนะฮะ อ่ะเขากลับมาแล้วทุกคน <laughs> เขายังหาที่ซ่อนไม่เจอฮะ โอเค ผีก็ออกมาแล้วนะทุกคน เอ้าเดินมาก็เจอคนเฉยเลย พี่ยังไม่ได้แกล้งเพื่อนเลยนะเนี่ยผู้รอดชีวิตก็เหลือแค่3คนแล้วนะทุกคน แล้วก็มาอยู่ตรงกลางนะทุกคนแล้วใส่เป็ดให้เขานะ <laughs> ใส่ให้คนนี้แล้วกันนะทุกคน โอเค มาแล้วนะทุกคนมาแล้วมาแล้ว เฮ้ๆในนั้นไม่มีคน เฮ้ๆหัวเราะอย่างมั่นใจนะฮะพี่จะแกล้งคนที่ปลอมเป็นผีนะทุกคน อ่ะ อ๋อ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  <laughs> เรามาดูกันว่าพี่จะฆ่าน้องชายฝาแฝดของตัวเองหรือว่าจะฆ่าโซฟานะฮะทุกคน เดินมาแล้ว มาแล้ว เฮ้เฮ้ว่าไงพี่ชายเฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ เรียบร้อยฮะทุกคนนี่เขาก็ไม่ฆ่าน้องชายฝาแฝดของเขานะ <laughs> เย้ทุกคนตอนนี้เราก็ชนะเป็นที่เรียบร้อยนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกัน EP หน้าบ๊ายบายครับ